กฎของเกย์-ลูสแซก กฎของเกย์-ลูสแซกนะครับจะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับความดันนะครับผมโดยกฎของเกย์-ลูสแซกกล่าวไว้ว่าที่ปริมาตรและจำนวนโมลคงที่ความดันของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวินนะครับ ก็คือที่ ปริมาตรและจำนวนโมลคงที่ ความดันจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวินนะครับ P แปรผันตรงกับ T ปีเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับจะได้ว่า P เท่ากับ เค ที เมื่อ K เป็นค่าคงที่นะครับผม จัดรูปสมการใหม่ก็จะได้เป็น P ส่วน T จะมีค่าเท่ากับ K นะครับตรงนี้ กรณีการเปลี่ยนสภาวะ จากสภาวะที่หนึ่งเป็นสภาวะที่สองก็จะได้เป็น พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วน ที สอง เท่ากับ K หรือจะได้ กฎของเกย์-ลูสแซกก็คือ พี หนึ่ง ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย ที สอง นั่นเอง นะครับ กฎของเกย์-ลูสแซกนะครับ ยกตัวอย่างการคำนวณนะครับกฎของเกย์-ลูสแซกบรรจุแก๊สชิ้นหนึ่งนะครับใส่ภาชนะปิดนะครับจากรูปเมื่อกี้แหละนะครับแล้วเอาไปใส่ในอ่างที่มีน้ำแข็งนะครับอุณหภูมิและความดันที่วัดได้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสและ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ ตามลำดับจากนั้นให้ความร้อนจนความดันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสามเจ็ด เอ ที เอ็ม ถามว่า อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะครับ มีค่าเท่าใดนะครับในหน่วยองศาเซลเซียส ถามหาในหน่วยองศาเซลเซียสด้วยนะครับผม คราวนี้มาดูนะครับ จากตรงนี้นะครับ ใส่ในภาชนะปิด โจทย์พูดอะไรบ้างนะครับเราก็ดูว่าตัวแปรที่โจทย์พูดถึงก็คืออะไรครับมีอุณหภูมิ มีความดัน มีแค่ตัวแปรนี้สองตัวเท่านั้นนะครับ อ่า คราวนี้ ตัวที่โจทย์ไม่พูดถึงเลยเราก็ให้ถือว่าเป็นตัวที่คงที่นะครับก็คืออะไรครับปริมาตรและจำนวนโมลนะครับ อันนี้ก็เป็น ที หนึ่ง พี หนึ่ง อันนี้ก็เป็น พี สอง และให้หาว่า ที สอง เป็นเท่าไหร่ ในหน่วยองศาเซลเซียสด้วยนะครับผม เอาละคราวนี้ เราก็ต้องคำนวณในหน่วยเคลวินก่อนจากนั้นก็ต้องเอาเคลวินแปลให้เป็นองศาเซลเซียสอีกทีหลังนะครับผม เอาละก่อนที่จะคำนวณนะครับแปลงอุณหภูมิก่อนนะครับ ที หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกศูนย์องศาเซลเซียสก็คือสองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะครับ นั่นเองเอาละ พี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม พี สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ด เอ ที เอ็ม นะครับ เอาละ คราวนี้เข้าสู่ กฎของเก พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย ที สอง นะครับ เราต้องการจะหาอะไรครับ หา ที สอง นะครับ ก็จัดรูปสมการใหม่ ที สอง จะมีค่าเท่ากับ พี สอง คูณกับ ที หนึ่ง หารด้วย พี หนึ่ง นั่นเอง แล้วก็แทนค่าไปนะครับ พี สอง หนึ่งจุดสามเจ็ด เอ ที เอ็ม คูณกับ ที หนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะครับ หารด้วย พี หนึ่ง หนึ่ง เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม นะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด คูณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ได้เท่ากับ ประมาณ สามร้อย เจ็ดสิบสี่ นะครับ เคลวิน นะครับ คราวนี้โจทย์ต้องการหาในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ ต้องการหาในหน่วยองศาเซลเซียส เราก็ แปลงจาก สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เคลวิน ให้กลายเป็นหน่วยอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ จาก เคลวิน เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกองศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นหน่วยองศาเซลเซียสก็จะเท่ากับอะไรครับ เคลวิน ลบกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง องศาเซลเซียสนั่นเอง ครับผมก็ประมาณนี้ ครับ สวัสดีครับ